สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะในวันนี้นะคะจะมาพูดถึงทางฝั่งของเอเชียแปซิฟิกกันต่อนะคะสำหรับในประเด็นของในด้านของยุทโธปกรณ์นั่นเองค่ะและก็เป็นความร่วมมือกันนะคะถึงสองประเทศด้วยกันมหาอำนาจที่เขาก็ร่วมมือกันในการทำสงครามหรือในการส่งต่างๆนานากันไปนะคะสำหรับเรื่องแรกค่ะจะเป็นทางฝั่งของการทุจริตขึ้นมาแล้วก็การล่าช้าในการส่งมอบเครื่องบินจากทางฝั่งของเกาหลีใต้กับทางฝั่งของโปแลนด์ค่ะและจากอีกเรื่องนึงนะคะก็จะเป็นทางฝั่งของรัสเซียที่ก็ดันถูกเปิดโปงว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังส่งของต่างๆมากมายกันทางฝั่งของจีนนั่นเองจะมาพูดถึงตรงนี้กันค่ะเริ่มจากทางฝั่งของโปแลนด์กันก่อนนะคะสำหรับเครื่องบินที่เขานะคะทำการสั่งซื้อไปจากทางฝั่งของเกาหลีใต้อย่างเจ้า เอฟ เอ ห้าสิบ พี แอล ค่ะ โดยเบื้องหลังนะคะคือโปแลนด์เนี่ยก็เป็นประเทศที่เขาก็อยู่ในแนวหน้าของนาโตในทางฝั่งของยุโรปตะวันออกซึ่งแน่นอนว่าเขาเนี่ยก็ติดกับเบลารุสแล้วก็ใกล้กับทางฝั่งของรัสเซียโดยตรงเลยหลังจากที่ทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยก็รุกรานยูเครนขึ้นมาก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยโปแลนด์ก็เร่งที่จะเสริมกำลังอย่างหนักโดยเขานะคะได้ทำการสั่งซื้ออย่างเจ้า เอฟ เอ ห้าสิบ Fighting Eagle รุ่น พี แอล จากทางฝั่งของเกาหลีใต้มามากกว่าถึง สี่สิบแปด ลำด้วยกัน คำถามก็คือทำไมเขานะคะถึงเลือกเจ้า เอฟ เอ ห้าสิบ พี แอล ตัวนี้อย่างแรกค่ะคือในเรื่องของราคาของมันที่ก็ดันถูกกว่านักสู้รุ่นใหญ่ๆนะคะที่ก็หลายๆประเทศใช้งานกันอย่างเจ้า เอฟ สิบหก หรือ เอฟ สามสิบห้า นะคะที่ก็ถือว่ามีหลายๆประเทศใช้งานเช่นกันแต่ว่าอาจจะแบบว่าอาจจะไม่เข้าถึงทางฝั่งของโปแลนด์สักเท่าไหร่สองค่ะก็เป็นในเรื่องของการฝึกนักบินที่ได้จริงแล้วก็สามารถสู้รบได้จริงๆก็ผ่านสงครามมาแล้วจริงๆนะคะใช้งานจริงๆมาแล้ว และอย่างรุ่น พี แอล ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ถูกปรับปรุงให้เหนือกว่าเจ้า เอฟ เอ ห้าสิบ ปกติอีกด้วยอย่างเช่นในเรื่องของการติดเรดาร์ขั้นสุดอย่าง เอ เอส เอ ใช้ขีปนาวุธอย่าง เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ อารามตัวดังแล้วก็ระบบเชื่อมโยงข้อมูลกับ นาโต้ แบบเรียลไทม์อีกด้วยค่ะซึ่งก็เป็นออปชันที่ทางฝั่งของโปแลนด์นะคะไว้ใจและที่เลือกจะซื้อตัวนี้ขึ้นมาแต่แน่นอนนะคะที่มาพูดถึงเนี่ยไม่ได้พูดถึงในออปชันของมันนะคะแต่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นที่ในเรื่องของการจัดส่งของเจ้าตัวนี้ไปค่ะคือมันมีโครงการดังกล่าวเนี่ยก็คือล่าช้าลงไปนะคะถึง สิบแปด เดือนด้วยกันกว่าจะได้ส่งจริงๆจังๆนะคะไปกับทางฝั่งของโปแลนด์ถึงที่ค่ะ อย่างแรกเลยคือมันมีการทุจริตในเกาหลีใต้นั่นเองที่ก็มีข่าวว่าการจัดซื้อจัดจ้างบางส่วนเนี่ยมันไม่ได้โปร่งใสส่งผลต่อความเชื่อมั่นนะคะได้ทางฝั่งของเกาหลีใต้ทำแบบนี้ สองค่ะเป็นการรวบรวมระบบอาวุธที่ซับซ้อนมากขึ้นโดยเฉพาะการรวมตัวอย่างเจ้า เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เนี่ยมันก็ต้องอาศัยรอการอนุมัติจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาอีกซึ่งก็จะใช้เวลาแล้วก็อาจจะถูกเลื่อนออกไปยาวนานอีกด้วย และสามค่ะก็เป็นการจัดการโครงการที่ไม่ดีของผู้บริหารของชุดก่อนเองที่พัฒนาเจ้าตัวนี้ก่อนจะมีผู้บริหารชุดใหม่เนี่ยมาพัฒนาต่อไปทำให้กำหนดการดังกล่าวในการส่งมอบจึงไม่แน่นอนในปัจจุบัน ซึ่งก็ผลกระทบต่อทางฝั่งของโปแลนด์โดยตรงและทางฝั่งของนาโตเองซึ่งในฝั่งของนาโตเนี่ยก็ถือเป็นปัญหาใหญ่มากๆเพราะว่ากองทัพอากาศของเขาเนี่ยกำลังจะเลิกใช้เจ้ามิก ยี่สิบเก้า แล้วก็ซู ยี่สิบสอง นะคะที่ก็เหลือไม่มากพอสมควรและทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยลุกลานขึ้นมานะคะเขาก็จะเสี่ยงมากๆที่ไม่สามารถป้องกันตนเองได้ และถ้าหากว่าเจ้า เอฟ เอ ห้าสิบ พี แอล เนี่ยมาช้าอีกก็เท่ากับว่าพวกเขาตอนนี้เนี่ยจะมีช่องโหว่ในทางอากาศที่ในช่วงที่สถานการณ์ยูเครนก็ยังคงร้อนแรงอีก และนาโตเองก็กังวลนะคะว่าโปแลนด์มันคือแนวกันชนระหว่างยุโรปกับรัสเซียด้วยคือทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยตั้งใจจะบุกจริงๆเนี่ยทางนี้เนี่ยก็จะเป็นส่งผลทางฝั่งของนาโตนะคะที่อาจจะต้องแบบเปิดปฏิบัติการหลายอย่างพอสมควรค่ะ นั่นก็จะเป็นมุมมองในมุมของระยะยาวที่ว่าก็คือปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็แสดงเห็นว่าถึงแม้ว่าจะเป็นโครงการกับพันธมิตรใกล้ชิดนะคะที่แบบว่าเป็นการร่วมมือกันของชาติตะวันตกแต่การพึ่งพาประเทศที่สามนั้นอย่างเช่นทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาสำหรับการอนุมัติอาวุธเนี่ยก็ยังคงให้เกิดความล่าช้าอยู่พอสมควรเพราะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็เข้มงวดมากขึ้นในด้านของการส่งออกการนำเข้าต่างๆมากขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นทางฝั่งอย่างรัสเซียกับจีนกันมากนะคะที่ก็สองประเทศนี้ก็ถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกันพอสมควรมีการจับมือเป็นพันธมิตรกันนะคะหลายๆอย่างมากมายค่ะได้มามีข้อมูลเอกสารรั่วไหลขึ้นมานะคะมีการเปิดโปงว่ารัสเซียเนี่ยได้ทำการส่งออกอย่างเจ้ายานเกราะอย่าง บี เอ็ม ดี สี่ เอ็ม ปืนใหญ่อัตราจรต่อต้านรถถังอย่าง Sprut-SD แล้วก็ระบบล่มอย่าง Airdrop สำหรับยานเกราะหนักให้จีนนั่นเอง ความหมายของอาวุธเหล่านี้นะคะที่พูดไปในสำหรับสามตัวนี้นะคะที่เขาส่งไปให้นะคะแบบถูกเปิดโปงขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกอย่างเจ้า บี เอ็ม ดี สี่ เอ็ม นะคะมันเป็นยานรบของทหารพลร่วมของรัสเซียเคลื่อนที่เร็วติดปืนใหญ่ได้หนึ่งร้อยมมแล้วก็สามารถ drop จากเครื่องบินอย่าง ไอ แอล เจ็ดสิบหก แล้วก็สามารถพร้อมรบได้ทันทีค่ะ Sprut-SD ก็จะเป็นปืนใหญ่อัตราจรต่อต้านรถถังขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามมมีพลังการยิงที่ใกล้เคียงกับรถถังหลักแต่ตัวมันจะเบากว่าเหมาะสำหรับการยกพลทางอากาศและอย่างเจ้าระบบอย่าง Airdrop ที่เป็นเทคโนโลยีสำคัญที่ก็อนุญาตให้ drop ยานเกราะหนักพร้อมกับลูกเรือลงจากอากาศที่ก็ไม่ใช่ทุกประเทศนะคะที่ใครจะสามารถทำเจ้าตัวนี้ขึ้นมาได้ซึ่งมาเลเซียนะคะก็เป็นคนที่ใช้นะคะและก็ส่งให้กับทางฝั่งของจีนนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่จีนนะคะได้รับจริงๆเนี่ยก็คือในเรื่องของอาวุธนะคะไม่ใช่เพียงแค่อาวุธด้วยนะคะแต่มันก็รวมถึงในเรื่องของความรู้เทคนิคและก็ระบบฝึกต่างๆนะคะที่รัสเซียทำการส่งให้อย่างเต็มที่นั่นหมายความว่าทางฝั่งของจีนเนี่ยอาจจะต่อยอดดังกล่าวในการสร้างของเองได้ในอนาคตที่เขาเองเนี่ยก็จะไม่ต้องพึ่งพารัสเซียนะคะถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้พึ่งพาโดยตรงอยู่แล้วแหละแต่ก็มันมีบ้างนะคะที่ก็ต้องนำเข้ากันต่อไปเพราะว่าก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เขานะคะก็จับมือกันดังนั้นในเรื่องของอาวุธต่างๆนะคะก็จะเทรดไปเทรดมานะคะแล้วแต่ตามสถานการณ์ไป ก็เป็นมิติในทางของยุทธศาสตร์ที่ว่าการที่รัสเซียเนี่ยยอมขายเทคโนโลยีขั้นสูงแบบนี้เนี่ยก็แสดงถึงการพึ่งพาที่เขาเนี่ยจะพึ่งพาจีนมากขึ้นหลังโดนคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกมายาวนานพอสมควรและจีนเองนะคะก็ได้รับประโยชน์อย่างเต็มๆที่เพราะนี่นะคะมันคือจิ๊กซอว์สำคัญของการทำปฏิบัติการอากาศในเชิงลึกซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะจีนก็ยังขาดในตรงนี้เขานะคะก็พยายามที่จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนสามารถอุดช่องว่างที่เขานะคะก็ยังเป็นปัญหาอยู่ได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทั้งหมดนี้ก็จะเห็นได้ว่าจากทางฝั่งของโปแลนด์นะคะที่ก็ต้องการจะแสดงเห็นนะคะว่าเขาเนี่ยก็สามารถป้องกันตนเองได้เช่นกันแต่แน่นอนนะคะว่าเขาเนี่ยจะลงทุนมหาศาลมากแค่ไหนแต่ถ้าในเรื่องของการเมืองภายในแล้วก็การทุจริตจากทางฝั่งของประเทศที่เขาซื้อเนี่ยมันก็ทำให้โครงการดังกล่าวเนี่ยหยุดชะงักได้ทำให้เขาเนี่ยก็ไม่สามารถป้องกันตนเองได้อย่างเต็มที่ทางฝั่งของจีนและก็รัสเซียเนี่ยก็แสดงเห็นในเรื่องของความร่วมมือในด้านของอาวุธที่ก็กำลังลึกซึ้งมากขึ้นและกำลังจะเปลี่ยนสมการในเอเชียตะวันออกเช่นกันและก็เลยมีประเทศเล็กๆนะคะที่ก็จู่ๆดันเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยสำหรับทางฝั่งของไต้หวันค่ะตอนนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเขาก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคามสมัยใหม่อีกที่ก็ไม่เพียงแค่เป็นกองเรือยกพลขึ้นบกที่โอกาสจะกลับมาได้ทุกเมื่อแต่มันก็คือในเรื่องของความร่วมมือจากการบุกอากาศพร้อมกับยานเกราะหนักร่วมกันโอกาสที่มันจะมาก็มากขึ้นเรื่อยๆเขาก็จำเป็นที่ต้องป้องกันตนเองอย่างเต็มที่ และสุดท้ายนี้ทั้งหมดนี้เองก็จะเห็นได้ว่าโลกปัจจุบันเนี่ยกำลังเข้าสู่ในยุคที่อาวุธเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรแต่มันคือหมากในทางการเมืองที่เปลี่ยนอำนาจในภูมิภาคได้อย่างทันทีค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ